ตอนนั้นน่ะคือนักฟุตบอลทีมชาติมีแต่เก่งๆทั้งนั้นเลยแต่เราเล่นบอลระดับมหาลัยก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วก็เลยผันตัวมาเป็นโค้ชก่อนตอนนั้นคุณอนบสิงห์โตทองก็มาเรียกไปคุยครับว่าให้ผมเนี่ยลาออกจากครูนะไปทำบอลอาชีพดีกว่าท่านก็บอกว่าบอลนักเรียนทำไปก็เท่านี้ไม่มีอะไรสูงไปกว่านี้แล้ว แชมป์ทุกแชมป์ก็ได้มาหมดแล้วเราก็เลยตัดสินใจออกมาหาความท้าทายใหม่ในการทำบอลอาชีพ ปีนั้นเราก็ทำไทยลีกปีแรกนะปี สองพันเจ็ด นะครับและชลบุรีก็ได้แชมป์เลยเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราเลือกตัวผู้เล่นที่คุ้นเคยกับเราเป็นเด็กชลบุรีจากคาเดมี่ลูกศิษย์เราหลายๆคนที่เติบโตมาคือคนทั่วไปคิดว่าการคุมนักเตะที่เก่งๆนักเตะที่แบบมีพร้อมทุกอย่างนักเตะซุปเปอร์สตาร์เนี่ยหลายๆคนคิดว่าเออมันง่ายแต่ความจริงแล้วมันไม่ง่ายนะครับถ้าเราไม่มี power ถ้าเราไม่ ไม่ไปนั่งในใจเขาได้ถ้าเราไม่แบบไม่มีความรู้อะไรไปสอนเขาเนี่ยนะเขาจะไม่สนใจเราเลยนะครับเพราะไอ้นี่โค้ชที่แม่งไม่เก่งนี่หว่าอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นการไปนั่งในใจนักเตะเนี่ยสำคัญเขาพยายามสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจเขานะคือจะไม่ไปนั่งบนหัวเขานะจะพยายาม ไปนั่งในใจเขาให้ได้ ครับผมเซอร์เด็จนะครับโค้ชจเด็จมีลาภครับปัจจุบันก็เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ เส้นทางการเป็นโค้ชของผมเนี่ยก็อาจจะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่เพราะว่าผมเองอาจจะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลที่เก่งครับแต่ก็ชอบแล้วก็รักในในการที่จะเล่นครับแต่ตอนนั้นนะคือนักฟุตบอลทีมชาติมีแต่เก่งๆทั้งนั้นเลยพวกซิโก้ตะวันดุสิตอะไรเงี้ยแต่เราเล่นบอลระดับมหาลัยก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วก็คิดว่าเราจะทำไงให้อยู่กับฟุตบอลเนี่ยสิ่งในสิ่งที่เรารัก ก็เลยผันตัวมาเป็นโค้ชก่อนตอนเรียนมหาลัยมหิดลนะครับก็เป็นประธานชมรมฟุตบอลนะครับ ก็คุมเพื่อนๆซ้อมกันเองอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าถ้าเราจะหันมาเป็นอาชีพโค้ชก่อนพวกพวกนักกีฬาทีมชาติเนี่ยเราเริ่มก่อนเขาเนี่ยเราก็อาจจะจะได้เปรียบเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปฝึกงานที่โรงเรียนกีฬาสุพรรณนะครับตอนนั้นพอดีทาง โค้ชเฮงครับวิทยาลาวกุลครับกลับมาจากญี่ปุ่นครับก็เปิดอบรมโค้ชที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับตัวผมเองก็เลยอยากจะไปหาความรู้เพิ่มเติมคือ เราคิดว่าถ้าเราอยากเก่งเนี่ยเราก็ต้องไปเรียนหรือไปศึกษาคนที่เก่งนะครับเราจะได้เก่งไปด้วยก็เลยมาอบรมโค้ชของกับโค้ชเฮงตอนนั้นผมอยู่โรงเรียนกีฬาสุพรรณเนี่ย เงินเดือน สี่พัน บาทแต่ค่าอบรมมัน ห้าพันห้าร้อย ก็ไม่พอตังค์ไม่พอก็ต้องไปขอแม่มาแล้วก็มาอบรมโค้ชและโค้ชเฮงเป็นคนชมผมว่าผมนี่มีไอเดียในการออกแบบฝึกซ้อมดีนะแปลกกว่าคนอื่นเขานะก็เลยชวนผมนะครับจากโรงเรียนกีฬาสุพรรณเนี่ยชวนผมไปอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาสิบปีที่มาอยู่ที่อัสสัมชัญศรีราชาก็ได้ประสบการณ์ต่างๆมากมายนะครับ ทางชลบุรีเองก็ส่งเรียนด้วยส่งศึกษาด้วย โค้ชที่เก่งผมก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาทั้งโค้ชไทยโค้ชนอกอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็สร้างผลงานให้กับอัสสัมชัญศรีราชาตอนนั้นจน เป็นมหาอำนาจลูกหนังนักเรียนสิบปีเราได้แชมป์ถึงเจ็ดสมัยในรอบสิบปีซึ่งก็ก็เป็นสถิติที่ ยังไม่มีใครลบได้นะผมว่า ตอนนั้นคุณอนบสิงห์โตทองก็มาเรียกไปคุยครับว่าให้ผมเนี่ยลาออกจากครูนะไปทำบอลอาชีพดีกว่าท่านก็บอกว่าบอลนักเรียนยังทำไปก็เท่านี้ไม่มีอะไรสูงไปกว่านี้แล้ว แชมป์ทุกแชมป์ก็ได้มาหมดแล้วไม่มีอะไรท้าทายแล้วตอนนั้นก็คือพ่อแม่หรือคนที่เพื่อนฝูงทั้งหลายเนี่ยก็บอกหยอกไปเลยเป็นครูดีอยู่แล้วเพราะตอนนั้นยังไม่มีฟุตบอลอาชีพผมก็ตัดสินใจอยู่นานแต่คุณนพก็บอกว่าออกมาเถอะยังไงเขาก็ไม่ทิ้งเราอยู่แล้วเราก็เลยตัดสินใจออกมาหาความท้าทายใหม่ในการทำบอลอาชีพ มาเป็นผู้ช่วยพี่เฮงอยู่ประมาณสี่เดือนที่ชลบุรีแล้วพี่เฮงก็ไปญี่ปุ่นนะครับไปทำสโมสรโตโตริที่ญี่ปุ่นคุณนพก็เลยให้ผมเนี่ยขึ้นไปเฮดโค้ชชลบุรีแทนผมก็คิดว่าเอ้ยจะไหวหรืออะไรเงี้ยเรามาจากบอลนักเรียน แล้วต้องขึ้นไปทำบอลอาชีพเลยคุณนพบอกว่าไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายเพราะว่าเอ่อทำให้อยู่อยู่รอดก็พอนะแต่ปีนั้นเราก็ทำไทยลีกปีแรกนะปีสองพันเจ็ดนะครับและชลบุรีก็ได้แชมป์เลยเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราเลือกตัวผู้เล่นที่คุ้นเคยกับเราเป็นเด็กชลบุรีจากคาเดมี่ลูกศิษย์เราหลายๆคนที่เติบโตมาเราก็ดึงออกมาร่วมงานกัน นะมันก็เลยทำให้ตอนนั้นก็ ชลบุรีก็เป็นทีมที่ปลุกกระแสฟุตบอลไทยนะครับตอนนั้นมีทั้งแฟนบอลแฟนคลับอะไรต่างๆเข้ามาเยอะแยะเป็นทีมจากต่างจังหวัดทีมแรกนะครับที่ สร้างทีมจนเป็นแชมป์ไทยลีกนะครับแล้วก็ปีนั้นก็คือเป็นจุดเปลี่ยนตรงที่เปลี่ยนจากการทำบอลนักเรียนไปสู่บอลอาชีพซึ่ง เราก็ต้องมีการวางแผนดีๆว่าเราจะทำอะไรไงนะครับแล้วก็เรามีผู้บริหารที่คอยสนับสนุนเราด้วย รวมถึงแฟนบอลรวมถึงนักเตะก็เป็นนักเตะที่เราคุ้นเคยทำให้เราทำงานง่ายหน่อยตอนที่อยู่ชลบุรี สำหรับตัวผมเองก็ก็ไปทำทีมมาหลายทีมนะครับมีทั้งทีมลุ้นแชมป์มีทั้งทีมหนีตกชั้นมีทั้งทีมที่สร้างใหม่อะไรต่างๆเนี่ย คือคุณอนบบอกว่าเองอยู่ชลบุรีตอนนี้นะเองก็ต้องไปหาประสบการณ์ใหม่ๆคือเขาบอกว่าอย่าอ่านหนังสือเล่มเดียวนะครับอย่าหาปลาคลองเดียว เราจะไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไงก็ส่งผมไปแต่ที่ก็มีต่างๆก็มีประสบการณ์ต่างๆมากมายนะครับเราทำทีมที่หลากหลายเนี่ยจะทำให้รู้ว่า เวลาที่เราต้องทำทีมเพื่อลุ้นแชมป์จะทำยังไงเวลาที่เราทำทีมหนีตกชั้นเราจะมีการวิธีการยังไง มันก็เลยทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งและหลากหลายขึ้น อย่างไปคุมชลบุรีเนี่ยเรามันง่ายสำหรับเราเพราะว่าเราคุ้นเคยแต่การที่ไปคุมสงขลาอะไรเงี้ยเป็นทีมใหม่ครับซึ่งแต่ละทีมนักเตะแต่ละคนมันก็มาจากหลายที่เราก็ไม่คุ้นเคยแต่เราก็สามารถรวมใจให้นักเตะเนี่ยนะ เล่นตามเทคนิคเรารวมถึง การกระตุ้นอะไรต่างๆและการสนับสนุนจากผู้ใหญ่อะไรเงี้ย ก็ทำให้ทีมของเราเนี่ยก็ อยู่รอดในไทยลีกได้และขึ้นขึ้นมาถึงอยู่ระดับหก ซึ่งแต่ละทีมที่ผมไปก็ต้องยอมรับว่า ทางผู้ใหญ่แต่ละทีมเนี่ยก็ให้ความสนับสนุนดีครับนะครับ รวมถึงการไปชัยนาทชัยนาทผมไปก็ไปทำจากหนีตกชั้นจากอันดับสิบเก้าขึ้นมาอยู่อันดับสิบสามรอดตกชั้นได้ก็ได้รับความสนับสนุนจากพวกทางพี่แฮงค์นะครับก็ เอาใจใส่ดูแลผมเป็นอย่างดีทางผู้บริหารและนักเตะก็รวมใจกันสู้จนจนทีมเนี่ยถึงเรามีประสบการณ์ทำทีมหนีตกชั้นอยู่แล้วก็ทำให้ชัยนาทรอด มีท่าเรือก็เป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่อยู่มาถึงห้าปีนะครับอยู่กับทางมาดามแป้งก็ก็สร้างทีมจากจากอยู่ทีสองขึ้นมาทีหนึ่ง แล้วก็เป้าหมายคือทำทีมให้อยู่ติด top three ได้ แล้วก็สามารถทำทำทีมขึ้นมาอยู่ในระดับแนวหน้าของเมืองไทยได้ครับหมดสัญญากับทางท่าเรือนะครับเราก็ไม่ได้ต่อสัญญาแล้วก็บางทีทางเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนะครับทางเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ติดต่อไป เราก็มีการไปพูดคุยถึงวิสัยทัศน์กับผู้บริหารอะไรต่างๆพวกนี้ นะเราก็คิดอยู่นานว่า จะมาไหมเพราะว่าทีมเมืองกาญจน์เป็นทีมที่อยู่ทีสามตอนแรกก็ลำบากใจในการตัดสินใจนะครับแต่ ฟังวิสัยทัศน์จากผู้บริหารเขาเขาอยากสร้างทีมขึ้นไปนะสู่ไทยลีก รอบๆเมืองกาญจน์เนี่ยสุพรรณราชบุรีนครปฐมนครปฐมมีมีบอลอาชีพหมดเลยแต่เมืองกาญจน์เนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่มีเมืองท่องเที่ยวและเป็นเมืองที่มีทั้งธุรกิจทั้งเศรษฐกิจต่างๆดีแล้วแต่ฟุตบอลเนี่ยไปอยู่ทีสามเนี่ยทางผู้บริหารคิดว่าต้องทำให้มันขึ้นไปอยู่ระดับแนวหน้าของเมืองไทยให้ได้เขาก็เลยคิดว่าอันนี้ก็เป็นความท้าทายใหม่ในการที่เราจะมาสร้างทีมตั้งแต่ทีสามขึ้นไปทีลีกเนี่ยแต่เป็นสิ่งที่เรา ไม่คุ้นเคยตัวผมเองก็ตอนแรกก็คุยกับประธานบอกว่าผม ไม่รู้จักทีมในทีสามเลยไม่เคยดูไม่เคยอะไรเลยคือเราไม่มีข้อมูลเลยเหมือนจะไปรบเนี่ยในสนามรบเราไม่รู้จักเลยเลยผมว่าผมยังไม่มั่นใจนะถ้าจะมาในรอบแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าจะพาทีมขึ้นไปได้นะ ก็คุยกันก่อนว่าอย่าอย่าอย่ามั่นใจเพราะว่าเราเรายังยังไม่ยังไม่รู้จักทีมขอศึกษาก่อนอะไรเงี้ยแล้วแต่พอมาเห็นทีมมาเห็นอะไรแล้วก็รู้สึกว่าผู้บริหารเองแฟนบอลเองที่ที่เข้ามาเชียร์ทีมเนี่ยมีมีเยอะมากแล้วก็ วันนั้นที่แข่งรอบแชมเปี้ยนลีกก็เลยตัดสินใจรับงานซึ่งก็ก็ไม่ผิดหวังมาที่นี่แล้ว จากทีมที่ อาจจะเรื่องบริหารจัดการอาจจะยังยังยังสู้พวกไทยลีกไม่ได้เราก็พยายามที่จะมาปรับ คุยกับผู้บริหารสโมสรว่าต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะนะแล้วก็ทางทางสโมสรก็พยายามปรับเรื่องการบริหารทั้งหมดให้เหมือนมืออาชีพให้เหมือนไทยลีกอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนให้ดีในการที่จะเลือกตัวทั้งเลือกตัวผู้เล่นเลือกสตาฟโค้ชนะครับ ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาครับความคาดหวังสูงเราก็ต้อง มีการ วางแผนต่างๆทั้งทุกอย่างเนี่ยให้มันสมบูรณ์แบบเพื่อขึ้นไปได้ถ้าขึ้นไม่ได้มันก็มันก็คือความล้มเหลวที่เราต้องจะต้องรับผิดชอบ คือต้องยอมรับว่าทีสองน่ะนะในปีนี้เขี้ยวสนุกแล้วก็เป็นทีมที่แบบว่าแต่ละทีมต้องการขึ้นไทยลีกทั้งนั้นมีทีมที่แบบว่าทุ่มเนี่ยนะหลายๆทีมเหมือนกันรวมทั้งทีมที่ตกมาจากอย่างสุโขทัยนะครับสุโขทัยก็เป้าหมายก็ต้องขึ้นชั้นและอีกหลายทีมที่ต้องการขึ้นชั้นสองทีมขึ้นอีกทีมเพลย์ออฟนะมันก็ยากนะผมว่ายากแล้วก็ทีสองเนี่ย บางทีมันก็มีไม่ใช่ปัจจัยแค่ในสนามนะปัจจัยนอกสนามมันก็มี บางทีก็บ้านใครบ้านมันบางทีก็มี ปัจจัยอื่นเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้องคิดดูว่าปัญหามันจะเกิดอะไรบ้างแล้วต้องพยายามที่จะตัดปัญหาทุกอย่างออกเพื่อเป้าหมายคือ ขึ้นชั้นเราถึงเลือกตัวผู้เล่นดีๆมาแบบนี้เพื่อจะไม่ให้มีข้อครหาว่าทีมเป็นงูนทีมอย่างนี้อะไรต่างๆพวกนี้คือตัดปัญหาคือเราจะ ทำทีมให้ให้ให้ขึ้นชั้นไปเลยให้ได้ คือคนทั่วไปคิดว่าการคุมนักเตะที่เก่งๆนักเตะที่แบบมีพร้อมทุกอย่างนักเตะซุปเปอร์สตาร์เนี่ยหลายๆคนคิดว่าเออมันง่ายแต่ความจริงแล้วมันไม่ง่ายนะครับ ใครที่ว่าง่ายลองไปดูแล้วกันการที่จะคุมซูเปอร์สตาร์ให้อยู่ถ้าเราไม่มีบารมีพอถ้าเราไม่มี power ถ้าเราไม่ ไม่ไปนั่งในใจเขาให้ได้ถ้าเราไม่แบบไม่มีความรู้อะไรไปสอนเขาเนี่ยนะเขาจะไม่สนใจเราเลยนะครับว่าไอ้นี่โค้ชนี่แม่งไม่เก่งนี่หว่าอะไรเงี้ยนะคือเราต้องแบบโชว์ให้เขาเห็นให้เขายอมรับเราให้ได้ซึ่งสำคัญมากในการที่จะคุมซูเปอร์สตาร์นะครับผมยังชอบนักเตะคุมนักเตะที่เราสอนแล้วเขาฟังเรามากกว่า รวมถึงเธอว่าเรามีซูเปอร์สตาร์แล้วเราบอกเขาแล้วเขาฟังเราเนี่ยมันคือสิ่งที่ที่เขาจะยอมรับเรานะตรงนี้ยากนะครับส่วนการเลือกใช้นักเตะเราก็ต้องบริหารให้ดี นะนะธรรมดานักเตะมันต้องมีไม่ได้ลงก็ต้องมีงอนมีอะไรกันบ้างแต่เราก็ต้อง คุยเหตุผลอธิบายให้เขาฟังแล้วก็คือง่ายๆเหตุผลสำคัญนะนะเพราะฉะนั้นการไปนั่งในใจนักเตะเนี่ยสำคัญเขาพยายามสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้เขานะคือจะไม่ไปนั่งบนหัวเขานะจะพยายาม ไปนั่งในใจเขาให้ได้แล้วก็พยายามที่จะคุยกับเขาให้เขายอมรับเราให้ได้ ในความคิดของผมในในส่วนตัวของผมนะถ้าการเลือกนักเตะเนี่ย สิ่งแรกเลยที่ผมจะเลือกเลยคือพวกใจสู้ก่อน พวกไม่ยอมแพ้ก่อนพวกหัวจิตหัวใจแบบ มีเลือดนักสู้ก่อนดูแววตา ดูความการเล่นดูความกระหายในการเล่น นักเตะพวกนี้ก็เหมือนเป็นนักสู้อ่ะคือไม่อยากแพ้ไม่ยอมแพ้ ส่วน basic เทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยนะเรามาปรับปรุงเรามาปรุงแต่งเขาได้แต่เรื่องของจิตใจเนี่ย มันปรุงแต่งกันยากมันต้องมีอยู่ในสายเลือดในดีเอ็นเอของเขาในเรื่องของความเป็นเลือดนักสู้เลย นะครับบางทีนักบอล เก่งมาก basic ดีมากแต่เวลาถึงเวลาที่แข่งจริงเจอคู่สู้ใจไม่สู้ปุ๊บเนี่ยไอสิ่งที่มีอยู่เนี่ยเรี่ยวแรงที่มีอยู่เนี่ยมันหายไปหมดเลยมันไงก็ไม่ชนะคู่แข่งนะเพราะสิ่งที่ผมจะเลือกคือ ใจสู้ก่อนแล้วก็อีกสิ่งสำคัญคือ vision วิสัยทัศน์นะวิสัยทัศน์ของของเขาเนี่ยเป็นมืออาชีพไหมแล้วก็ดูความกระหายดูอะไรต่างๆความเป็นมืออาชีพเนี่ยจะดูตามมา คือฟุตบอลเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้ประกอบด้วยแค่อย่างเดียวหรือสองอย่างมันคือทุกอย่างเนี่ยมันมันต้องสมบูรณ์แบบครับ หนึ่งเลยคือ วิสัยทัศน์ของผู้บริหารก่อนว่าจะทำทีมแบบไหน ทำทีมลุ้นแชมป์ไหม ทำทีมเพื่ออะไรทีมโค้ชสตาฟโค้ชเป็นไงที่เลือกมาทีมงานเป็นไงบ้างนักเตะนักเตะเป็นไงบ้างคุณภาพของนักเตะนะ ความเป็นมืออาชีพของนักเตะนะครับทีมงานบริหารทีมงานสตาฟโค้ชคนที่มีการในส่วนในการดูแลฟุตบอลเนี่ยทุกคนมีความสำคัญหมด เพราะฉะนั้นทีมงานจะต้องสำคัญนะครับทีมงานทุกคนต้องสำคัญเด็กยกน้ำหรือว่าทุกคนทุก kit man อะไรต่างๆพวกนี้ทุกคนมีความสำคัญในการที่จะ ผลักดันให้ทีมประสบความสำเร็จทุกคนแฟนบอลคือสิ่งที่ทำให้ฟุตบอลสนุกและชนะเพราะว่าถ้าเล่นแล้วไม่มีแฟนบอลมาเชียร์เนี่ยมันเหมือนเป็นเกมอุ่นเครื่องซึ่งปัจจุบันตรงนี้ในฟุตบอลลีกพอไม่มีแฟนบอลเข้าชมเนี่ยนักบอลบางทีก็เล่นกันเหมือนอุ่นเครื่องเล่นกันแบบก่อยๆแต่วันไหนถ้ามีฟุตทีมบอลเข้ามาเชียร์อย่างเงี้ยโอ้คือนักบอลก็เล่นกันใจขาดอ่ะนะก็คือทุกคนก็จะต้องการจะโชว์เขาเหมือนนักแสดงลงไปสนามคนดูนี่ก็เปรียบเสมือนคนที่แบบว่า มาดูเขามาชมเขานะนักบอลก็จะมีกำลังใจที่เล่นเพราะฉะนั้นแฟนบอลก็สำคัญนะในทุกๆส่วนมันสำคัญหมดนะไม่ถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปผมว่า อาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ทุกส่วนมันต้องสมบูรณ์สมบูรณ์แบบ